โอ้โห
เมียจะอวด แร
อ๋อก็วิวสวยดี <laughs> นี่ยัง
เมียจะอวด
มันคืออะไร
นี่ มาแล้ว
โอ้ยสุดยอด
โอ้ย
พอยัง
โอ้ย
โอเคนะ
โอ้ย
ช่วยๆกันจะได้มีกำลังใจทำมาหากิน
สวัสดีค่ะ จบหน้าที่นี้เนาะดีใจแล้วไปแล้ว
เออทำงานอยู่ <laughs> มาชมก่อนชมก่อนแม่แค่นี้เองน้อยอกน้อยใจอะไรนักหนาเดี๋ยวก็ปลิวไปลงนานั่นนะ
ดีใจตอนนี้ออกแล้ว
อ๋อเห็ดระโงกโอ้ยดอกเดียวเนี่ยนะ
ก็เขาแค่เอางัวไปผูกไปกินหญ้า
เอางัวไปกินหญ้า
แล้วก็
แล้วก็
ไปหาเห็ดพวกเนี้ยที่เคยหา มันก็ออกอีก
เห็ดพวกนี้คือเห็ดอีหยังกันเนาะ
เห็ดเพาะเห็ดเถาะเห็ดเพาะ
เห็ดเถาะเห็ดถอบภาษาเหนืออู้ก็ได้อู้จะได้
เห็ดถอบ
เห็ดถอบกะภาษาบ้านคอยเอิ้นเห็ดเพาะ
<laughs>
เห็ดเพาะเห็ดถอบ
จำได้ว่าเรียกว่าเห็ดถอบ
เห็ดถอบบ้านเจ้ามีจักชนิด
ไม่รู้ รู้ว่า
บ้านคอยมีสองชนิดมีเห็ดเพาะฝ้ายกับเห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะฝ้ายก็จะมีขนเหมือนปุยฝ้ายนี่เขาก็เอิ้นว่าเห็ดเพาะฝ้ายเห็นบ่
มีเหมือนกัน
นี่ปุยฝ้ายถ้าหนังอ่ะมันจะเกลี้ยงๆสิบ่มีหากบ่มีปุยฝ้ายเนี่ยนี่เขาเอิ้นว่าเห็ดปุยฝ้ายแล้วแต่คนชอบบางคนชอบเห็ดเพาะฝ้ายบางคนชอบเห็ดเพาะหนังอันนี้เห็ดเผิงยูคาหรือว่าเห็ดผึ่งขม
<laughs>
เห็ดผึ้งขม <laughs> เห็ดผึ้งขมไม่ใช่ขมนานแล้วนะผึ้งขม
ผึ้งขมเห็ดผึ้งขม
ตอนแรกก็ผึ้งต่อยตอนนี้ก็ผึ้งขม <laughs> ต่อยนานยังผึ้งต่อย
สรุปผึ้งหรือ
ผึ้งต่อยแล้วก็นี่ก็ผึ้งขมนะเป็นเห็ดชนิดหนึ่งอันนี้ <coughs> รสชาติจะออกขมๆถ้าคนมักกินขมอ่ะจะโอเคแต่ถ้ามันมีสูตรอยู่นะบอกว่าถ้าไม่อยากให้มันขมเนี่ยต้มไปครั้งหนึ่งใช่ไหมแล้วครั้งที่สองที่เราจะแกงเนี่ยเอาเห็ดฟางมาปนกัน
ปนกันกับเห็ดฟาง
มันเห็ดฟางจะดึงความขมและจะทำให้เห็ดผึ้งเนี่ยกลายร่างเป็นเห็ดฟาง
ว้าว
เฮ้ย โบแมนดอกคือมันประมาณว่ามันดึงกันโอ้จะเวอร์เลยนักหนาเดี๋ยวก็สอยปลายคางเลยเป็นการเป็นงานหน่อยทำคลิปที่มันมีสาระโอ้หมดกันท่านผู้ชมกำลังจะมีสาระเอ้าเริ่มใหม่5 4 3 2 action นะครับผมก็นี่นะครับผมเอาไปแกงใส่ เห็ดฟาง มันจะไม่ขมเพิ่นบอก ซึ่งเราก็ยังไม่เคยทำหรอก แต่เรากินแบบนี้ก็ได้แล้ว เพราะว่ามันพอได้นะ มันไม่ได้ขมขนาดชนิดที่แบบเหมือนบอระเพ็ด เหมือนแบบเครือกอฮ่อปานนั้น อันนั้นไม่แค่แบบขมๆ กรุบกรับกรุบกรับ พอเห็ดเนี่ยมันจะกรุบกรับกรุบกรับนุ่มนับ มันอร่อย
เออ ขมๆ
นะฮะ
หวานเป็นลมขมเป็นยา
ใช่ หวานเป็นลมขมเป็นยา
นี่แหละ ได้กับข้าวแล้ว
แล้วเอางัวขึ้นไป ก็มองหากันอยู่ว่าไปไหน ก็จะให้ช่วยทำงาน ดูครับ นู่น ก็ตั้งอุปกรณ์ไว้นี่ ตัดเหล็กตัดอะไรรอนี่
หาเสร็จแล้ว ว่าจะไปช่วยสามีทำงานบ้านก่อนแล้วว่ะ เดี๋ยวไปอีกหน่อย เอาเห็นอีกแล้ว
เออ เห็นอีกแล้ว เออ เก็บอีก สักพัก เดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับ
จะกลับแล้ว จะกลับแล้ว เดินไปอีก เอาเห็น
เห็นอีกแล้ว
เออ ก็สรุปก็คือเนี่ย
ใช่ ใช่ คือไม่ต้องแล้วแหละ ไปหาอีกไป เออ หาอยู่หากินซะ
มันแบบนั้นนะ ยังว่านะ
เออ เอา ไม่ได้ว่าไปไหน ฉันแค่ไม่รู้ว่าคราวหน้าคราวหลังบอกด้วย เป็นห่วง
โอ้ย สีเดียวกับเสื้อ
กลัวงูกัด งูเกิด งูคาบ เสือคาบแล้ว จะได้รู้นะ
อะไร อะไรคุณ
ถ้างูกัด
มาจากเสือจาก
เน่า เน่าหม่องใดเราจะได้รู้ ไปถามถูก ตามกลิ่นถูกนะว่าไปทางไหน
ต้องห่วงหรอก ฉันกัดมาเรียบร้อยแล้ว
เออ ก็นะฮะ ก็คุณปุ้ยก็ไปได้เห็ดถอบมาประมาณยุบหนึ่งนะ ถ้าตลาดนี้ก็ประมาณ ตอนนี้ก็ราคาลดแล้วแหละ ราคาดาวน์ลงแล้ว แต่ก่อน 600-700 เดี๋ยวนี้ราคา 1 โลนึงก็ 200-300 นะครับ อันนี้ก็ประมาณสัก 10 บาท 20 บาท กองนี้ก็พอได้กินอยู่ แล้วก็น้องระโงกนะครับ สีเหลืองนะครับ หนึ่งดอก อันนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ว่าเห็ดระโงกเนี่ยสีออกแล้วนะครับ สีเหลืองสีแดงเนี่ยจะออกก่อนแล้วต่อไปจะเป็นสีขาวนะครับ ซีซั่นการหาเห็ดจะกลับมาอีกแล้วทุกท่าน เดี๋ยวเราไว้พบพ้อกันในการหาเห็ดเนาะ ว่าจะมีอะไรยังไง ส่วนคลิปนี้นะฮะ ก็ขอบคุณน้องปุ้ยนะฮะที่ไปหาอาหารให้กับพวกเรานะ เดี๋ยวผมก็ทำงานต่อแล้ว บ๊ายบายครับผม คลิปนี้บ๊ายบายนะครับ สั้นๆ เลยกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้า บ๊ายบายเจ้า